แล้วเจ้าที่เฮามา หอมใจ เอาต้องใจคำว่าหอมน้ำใจ นะคะ งานนี้บ่ได้เอิ้นบอกกล่าว บ่ได้มีการ ประชาสัมพันธ์ใดๆ นอกจากทุกคนที่รับรู้ ถึงความเป็นครูของไอ้จรัญ รับรู้ว่าเฮาได้ ฟังเพลงเปิ้ล บางคนฟังมาตั้งแต่เป็นละอ่อน บางท่านมารู้จักตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว และจวบจนถึงทุกวันนี้ ไอ้จรัญจากเฮาไป 12 ปีแล้วเจ้า ปีนี้ปีที่ 12 ต้องฮ้องว่า สูงสุดคืนสู่สามัญ แต่แล้วการจัดธรรมชาติแบบนี้แวดล้อมด้วยแสงเทียน แสงเทียนใต้แสงดาว ดาวมายัง ดาวออกมาหน่อย นี่คือเจตนารมณ์ของเฮา มีไอ้น้องปฏิญญาตั้งตระกูล น้องอ้อม น้องแม็กศิลปินไม้เมืองจากแกรมมี่โกลด์ และกับพี่ดีเจอ้อ พร้อมกับพี่น้องเฮาแหมหลายๆคนจาก CM77 พี่น้องศิลปินแหมหลายๆคน ไอ้แมว MP3 เอ่ยบ่หมดเจ้าสำหรับคนที่มีใจเดียวกัน ที่จะมาร่วมรำลึกถึงไอ้จรัญ และครั้งนี้เจ้าความสุข ที่เราได้อยู่อย่างธรรมชาติแบบนี้ ชื่นใจดีใจ คาดบ่ถึงว่าจะมีพี่น้องเฮา กึ๊ดเติงหาอ้ายนักขนาดนี้ อยากให้หมู่เฮา ปรบมือดังๆ และกึ๊ดถึงหาอ้ายจรัญ มโนเพ็ชรให้ดังที่สุดเจ้า ชื่นใจเจ้า ขอบคุณนักๆ ต้องบอกว่า ทุกคนมาด้วยใจจริงๆ ขอบคุณ พี่น้องเฮาเดี๋ยวพี่อ้อจะต้องขอรายชื่อรายนามของคนที่มาช่วยกันในวันนี้นะเจ้าที่แน่ๆเลยเห็นชัดๆเลยมีสถานีวิทยุทัพภาค3เจียงใหม่นะเจ้าน้องแวว น้องแววได้นำข้าวป่าอาหารมาร่วมมาหอมกับเฮานะเจ้าจากที่ไหนก็เจ้าน้องแวว ส้มตำในแบงค์นี่ค่ะ <laughs> ไหนคะในแบงค์ขอมือค่ะในแบงค์